เปรียบเทียบกับน้องหนึ่งครับเบิ่งพุ่นนะ
ขาเพิ่นกับพวกขา
มองมือก้อนนี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจะ
อ่ะใส่ตาเบิ่งมันอ๋อทางนี้บาน
เห็ดปวกฟ้านไหมวิน
โอ้ยพุ่นนะครับปวกใหญ่ก็มีมื้อนี้ปวกฟ้านก็มีนะครับพุ่นนะ จัดการน้องหนึ่ง
โอ้
นี่บ่น้องหนึ่ง
ย นี่แหละจ้า
ขายาวลูกสวกเลย
นะ
สีอีกข้างๆผมผีอีกนะครับ
แม่นจ้ะโอ้ยงามแฮงเด้อจ้ะ
ทางนี้ แม่งกินครับอีกงามเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับน้องหนึ่งกับไอวินนะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบานวิ่งกับน้องหนึ่งในเสาร์ที่ได้น้องหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันจันทร์เนาะจ้าตรงกับวันที่12จ้าเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2567 จ้า
วันนี้ก็เป็นวันแม่นะครับขอให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุขนะครับในวันนี้สุขสันต์วันแม่ครับผม วันนี้ก็มาหาเห็ดคือเก่าน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
เข้ามาทางโซนป่าโนนทองครับอยู่ในเขตบ้านหนองแปนหมู่3ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากเมื่อวานครับขึ้นเขาภูจองน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
มาลุ้นกันเบิ่งครับที่ทางโซนโนนทองนี่สิมีเห็ดหยังแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ไปครับ
ป่าจ้า
นะครับเริ่มต้นเข้ามาที่ทางเขานี่ขี่รถมาว่างั้นน้องนึงว่าพ่อหยัง
เห็ดปวกใหญ่
เห็ดปวกใหญ่บ่ นำเบิ่งครับ สิหลายบ่หรือสิดอกแนวใดครับ
โอ
นี่บ่น้องหนึ่ง
้ย นี่แหละจ้า
มันนี่ใส่อีโตคือเก่าครับ
เบิ่งขาก่อนนะพี่ทดสอบขาก่อน หอดใส่ พุ่นน่ะ
นี่เป็นเห็ดปวกขาวใหญ่เลยครับนี่
แม่นจ้ะ
เบิ่งหนังเพิ่นตุยูอยู่นี่ครับ
พุ่นน่ะ โอ้ย
ขายาวลูกสวกเลย
พุ่นน่ะ
น้องหนึ่งจิ้ม
น้องนึงตัดขา
โอ้ขาใหญ่แฮงครับ
เพิ่นไว้นำไหมวิน
อยู่เทิงพูดจองว่านี่สี่ดอกนะน้องหนึ่ง
แม่นจะอยู่นี่เห็นหลายดอกกลัวเนาะ
แม่นเพราะว่า จุ่มมีสีอีกข้างๆผมผีอีกนะครับ
แม่นจ้ะปาดขาเพิ่นไว้นำ โอ้ยงามแฮงเด้อจ้ะ
ปลูกไว้ปิดไว้ดีๆหนึ่ง
จ้ะจ้ะ
ทางนี้ สามดอกกับขาหนึ่งบนหนึ่ง
แม่นจะร่วมกันเป็นสีคือเก่า โอ้ยงามครับ ถือขาตัวใดเนาะ นี่ วินงามครับ
นี่นะครับ
อัดหูปวกไว้เนาะ
จุ่มใหญ่แฮงเนาะ
แม่นจ้ะงามๆเลยพุ่นอีกอันนึงไอ้วินเขามามันนี่ประมาณเลยเนาะไอ้วินเนาะ
<laughs> อยู่ทางเขาพอดีครับ
แม่นจ้ะโอ้ยพุ่นน่ะ เอาไปขูดขาเอาอีกเนาะ
หมูแหลกครับ
จ้ะ
เอาเห็ดปวกแล้วมาเอาเห็ดกอแดงหนึ่ง
จ้ะ
กอใหญ่ครับ
ถ้าลุ้นกันเบิ่งว่าสิพออีกจักโพดน้อยวินเนาะ
เห็ดปวกมื้อนี้เนาะ
จ้ะหรือสิบ่พอ
เห็ดกอแดงไปนำเก็บเห็ดทั่วไปไปนำเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้ก็แดงคือกันครับ
ผึ่งตองจ้ะ
ตองแดงครับ เห็ดหยังหนึ่ง
เห็ดกอใหญ่จ้า กอจ้า ตัวนี้เริ่มใหญ่แล้วเนาะไอ้วินเนาะ
ทางนี้บ้าน
เห็ดนาแลจ้ะ
นี่นั่นหนึ่งเห็ดหยัง
เอ้าตัวนี้เห็ดผึ่งไข่จ้ะ ตูมเห็ดกอใหญ่จ้ะ ผึ่งขาลายจ้ะ
อีกดอกหนึ่งครับ นี่อีกคนหนึ่งเห็ดปวกบ่วัน
ปวกอีกแล้ว
นี่กินยางเฮาจนเช้าเข้ากินยางละมื้อนี้ครับ เกิดหลายโพนอยู่เนาะนี่โพนที่สองแล้วน้องนี่
แม่นจ้ะแต่ว่าคือบ่เห็นเต็มโพนเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะขาเพิ่นพี่อีก
แม่นกินครับเห็นบ่
สิว่าเห็ด
ขาใหญ่ขนาด
สิว่าเห็ดปวกแนวใดเลย <laughs> เห็ดปวกโพนแล้วนี่เนาะเอ้าน่ะแต่ว่าขาตัวนี้ได้อยู่นี่พี่เอาตัวพี่
อีกครับ อีกงามเลย
จุ่มพุ่นสองพุ่นเด้อจ้ะพุ่นน่ะโอ้ย
ขูดขาออกเด้อน้องหนึ่งมัน
จ้ะขูดขาเอาใส่ตะกร้าเฮาโอ้ยงามแฮงงามแฮง
ขูดขาถึงโผนแล้วน้องหนึ่ง
ขูดขูดขึ้นไปวินตัวนี้เห็ดกอใหญ่จ้า
ขูดขาเห็ดปวกแล้วก็ตัดขาเห็ดกอครับบันอีกครับ
ตัวนี้หน้าเล่จ้ะนี่จ้ะ
บ่ทันบ่เห็นหลายคือเมื่อวานเนาะถึงๆเนาะเพราะให้อันนี้ออกดนแล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ วันนี้ก็เห็ดกอจ้า
ก่อแดงใหญ่ครับ
สองจูมจ้าหมองนี้
นี่นาเลยครับน้องหนึ่งมัน
นี่จ้ะ
ไปเลยนะครับ เข้าแถวไปเลยครับ
ก็ยังมีดอกงามอยู่หน่อยพี่เนาะ
แมน
สมเพิ่นเกิดโดนแห้งเลยนี่เนาะ
เป็นอาทิตย์เลยเนาะ
แม่นจ้ะ ขาลายจ้ะ บู
นะครับบานขึ้นมา โซนข้ามเต็นท์นะครับอยู่ในข้ามเต็นท์เลยแหละครับตอนนี้ หาเบิ่งเห็ดหนาแหลเห็ดทั่วไป ครับผูกพอเห็ดปวกอีกนะครับ หลังจากทางเขามาหันพอสองโพนนะครับหักบ่หันหลายนะครับ หลุนกันไปเบิ่งอีกครับ
นาแล่จ้า อีกจ้าอึกเอ้าขาหลุด
อันนี้บ้าน
ก่อใหญ่จ้า พี่เอาอีกดอกหนึ่ง
เอาทางนี้บาน
เห็ดปวกฟ้านเลยวิน
โอ้ยพุ่นนะครับปวกใหญ่ก็มีมื้อนี้ปวกฟานก็มีนะครับพุ่นนะ นี่เรียกว่าเห็ดปวกแดงนั่นหนึ่งเนาะ
จ้ะ
จัดการหนึ่ง
จัดการเลยจ้า
มีดใหญ่เอาทีหนึ่ง
มีดใหญ่อยู่รถจ้ามีดใหญ่แต่ว่าดินเพิ่นอ่อนอยู่ดอกนะ พอดีพอดีไอ้วิน
ดึงเลยหนึ่ง
นะ ดี
ผลที่สามนี่ผลที่สามนี่เป็นเห็ดปวกฟานครับหรือว่าเห็ดปวกแดงเนาะ
เมียนจ้ะ ลุ่นไปเรื่อยๆหน่อยวินเนาะเพราะว่ายังไปอีกหลายหม่องเนาะ
แม่นบางหม่องมันเกินเห็ดปวกไฟครับ
เห็ดปวกแดงขึ้นมาเนาะ
แม่น
โอ้ย ตัวนี้ก็สิงัดได้นี่ ฝนตกเลยหน่อยวินเนาะ
แม่น
นะ โอ้ยมันสอนเดี๋ยวมันสอน
แดดที่สองมือว่าหนึ่งแต่ว่ามีแดดมีฝนนำเนาะ
แม่นจ้ะยามมื้อแลงนี่มักตกเนาะ
แม่นสังเกตเบิ่งทุกปีนั่นสิออกหลังเฮ็ดหน้าแลครับ
ก็ว่าอยู่คือจังปกติเพิ่นก็เคยออกแล้วคือบ่เห็นจักเทื่อ มื้อนี้คือบ่เต็มโพนจักโพนเนาะทั้งปวกใหญ่ทั้งปวกฟานเนาะ ว่ามันเต็มบ่ไอ้วิน เพราะว่าขึ้นมาที่แรกก็แหกมาแล้วได้เนาะเห็ดปวกใหญ่เนาะ
รับก่อนก็อยู่ข้ามเต็นนี่ละ
แม่นจ้ะ
สองโพนนี่หลาย
โอ้ยพุ่นน่ะนี่นี่นี่ไอ้วินนี่
แล้วอีกหนึ่ง
นี่ นี่ดี งามอยู่จ้าพุ่นน่ะ
นะครับ
กำหนึ่งเนาะไอ้วินตัวนี้เนาะ
ขูดขาใส่เรื่องหนึ่ง
จ้าโอ้กำลังงามๆเลยปวกฟานก็ได้
ใส่ละเห็ดปวกใหญ่เฮา
ปวกใหญ่อยู่ใต้พุ่นนี่วิน
อีใจไปแล้วนะครับจังเบิ่งครับ
จ้า
ขูดขาใส่ไว้ตรงนึง
ขาก่อนคือสิเปื้อนมือเพิ่น
เนี่ยอีหยังอีกบาน
ปวกอะไรวินปวกตามยักษ์
ปวกตาเพ้นแล้วบ่บัน
มานั่น
เบิ่งดอกเพิ่นครับพุ่นนะ
มาเบิ่งขาก่อน
นี่ดอกเปื่อยทิ่มบ่น้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะตัวนั้นเป็นเสือต่อไปจ้าตัวนั้น
เปรียบเทียบกับน้องหนึ่งครับเบิ่งพุ่นนะ
ขาเพิ่นก็พวกขา
อ่ะไปเบิ่งขาครับบัดครับเบิ่งขาไปพุ่นนะโอ้ยอ่ะจัดการเลยน้องหนึ่ง
เมียนเลยจ้ะเมียนเลย
ขุดเผื่อไว้นะมองมือก้อนนี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจะจังว่าเพิ่นได้ปุ้ย
เป็นไงมื้อนี้
ใหญ่กว่านาวันนี้ใหญ่คักกว่ามื้อนั้นอีก
หงายดอกมาเบิ่งน้องหนึ่ง
พุ่นน่ะโอ้โหกำบ่หุ่มไอ้วินขากำบ่หุ่ม
ดอกยังแข็งๆดีเลยครับ
แม่นจ้ะดอกงาม
เบิ่งไกลๆเพิ่น
แต่ว่าส่วนมากเขาจะกินน้อยวินเนาะ
แม่นอ่ะใส่ตาเบิ่งมัน
แล้วขูดขาเพิ่น
ตัวนี้ขูดแล้วนะครับนี่ขาเห็ดปวก
ขาเห็ดปวกฟาดเนาะปวกไฟเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวจังน้องหนึ่งจะขึ้นมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
เห็ดปวกใหญ่เนาะ
แม่น
เอาเรียบร้อยแล้วไอ้วินตัวนี้นี่เฮ้ยบาทนี่
ตาหนึ่งอยู่รถครับโอ้ยเอาใส่ตานี่พูนตาเลย
สามปวกไอ้วินอึบนี่
ปวกขาวใหญ่เห็ดปวกไฟปวกฟ้านแล้วก็ปวกตาบนั่นน้องหนึ่ง
ผมไว้มีเสือเพิ่นอีกเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
ตัวนี้หน้าแร่จ้า
รู้สึกหน่อยเลยเนาะ วิธีหาวันนี้นะครับก็ไปน้ำหมเห็ดกอเห็ดนาเลยนี่นะครับหลักๆแต่ว่าบัดมาพอเห็ดปวกเลยก็ย่างหาน้ำโพ่นทั่วไปเลยนะครับทั่วๆไปพี่น้องกระลายอยู่ได้ครับมื้อนี้ผู้เพิ่นมานอนเฝ้าก็มีนะครับอยู่ข้ามเต็นท์นี้หาไปน้ำหองน้ำหัวค่ำแนวนี้แหล้วนะครับสิเป็นป่าสงเสงทั่วไปหลักๆก็เน้นโพ่นน้ำแน่นะครับโพ่นได้งามๆเคยออกเห็ดแต่ว่ามื้อนี้เห็น3ชนิดแล้วลุ้นกันไปอีกนะครับพุ่นละย่างน้ำหนึ่งไปพุ่นอ้อมไปทางคือผมว่าพุ่นแล้วนะครับนี่ครับนี่ เบิ่งคักๆอีกเบิ่งน้องหนึ่งพุ่นนะ
ดอกโพดแท้
ดอกนาแลครับดอกเห็ดปวกตาบครับ
ไปพี่น้องไปเบิ่งเห็ดปวกหมองเก็บหวดบางหันน้ำอยู่หน่อยนิดนะ
ฝั่งห้องทางทิศเหนือพุ่นแล้วเนาะฝั่งค่ำเต็นพุ่นแล้วครับ
ไปเบิ่งอีกก่อน
ทางเห็ดแดงกอใหญ่ครับแกงใส่เห็ดปวกรวมมื้อนี้เป็นได้หนึ่ง
สุดยอดคือเก่าอีก
หวานใส่กันเลยนะครับหวานเจี๊ยบหรือหวานอำลำหนึ่ง
วันจ่วยวินวันจ่วย
แต่หวานอำลำดิ
วันลำลำนี่พึดเลยตัวนี้หน้าแร่จ้างามๆอยู่หลายเห็ดอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่น
อีกจ้ะ เสือเพิ่นนี่พี่
นี่ครับ
หน้าเละจ้ะหน้าเละหน้าเละ เอาวินสามคนเลยนี่ จุ่มนี่สี่กับดอกไก่มู
ทางนี้บ้าน
ตัวนี้จูมกอใหญ่จ้าอุ้ยขา
ขาหน้าหักขนาด
คือเป็นตาหักแต่เฮ็ดตะปูอยู่ เห็ดกอใหญ่จ้า
นี่ครับ
งามๆจูมเพิ่น
ก็อย่างนี้ละออกทนออกลายนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่ครับ นี่ตรงนึง
กอใหญ่จ้า
ตัวนี้ก็เหลืองว่ะ
แม่นในวินคืออยู่
ทางนี้มัน
ตัวนี้สีแดงจ้ะ
นะครับไว้ลงมาทั้งปลาน้องแปลกทั้งสะพานดิงดองนั่นหนึ่งบ้านเนาะ ก็มาเบิ่งเห็ดกอแหละครับหลักๆก่อน
มาขออะไรวินมา
น้ำโพนกับเบิ่งไปนำน้ำจังสันครับข้าพอเห็ดปวกอีก <laughs> พอรอเห็ดกอหนึ่ง
ขอเลยจ้า
ครับ กอแดงแกงหวาน
ใช้ราคาเพิ่น
หมุนเข้าไปแนวเลือก <laughs> เดี๋ยวให้เติบเนาะ
จ้ะ
ยังได้อีกหนึ่ง
อยู่ในลายจูมเห็น
นี่อีกครับ ผลกระแมนมันตรงนี้นั่น
แม่นจ้ะพี่ พี่
นี่อีกสามมันตรงนี้
จ้ะ
ทางพุ่นมันตรงนึง พุ่นนะครับ
มีอีกมาอีกพี่นำมานำมา
หมูใหญ่ว่าแม่นนาแหลคือกันครับ
มีอีกนี่
เบิ่งลักษณะการเกิดพระนำครับช็อตนี้สีทรายเนี่ยเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ตูมเพิ่นมาน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ทางนี้บ้าน
น่าเลยจ้ะ
อีกนิดนึง ทางน้องแปลกนี่ออกรุ่นเนาะ
จ้ะ
ออกรุ่นทางนนทองทางข้ามเต็นครับ
อ๋อ
สอนกันอีกอยู่น้องหนึ่ง
โอเค ปลายาวเลย เอามือคือลอยเนาะ มือสั่นบ่
<laughs> อย่างหาเห็ดปวกหลายพอกัน นี่ครับ จึงสีเหลือจึงอมชมพูเนาะ
แม่นจ้ะ
อีกหนึ่ง
แม่น ตัวนี้แดงหนาขายาวจ้ะ
ได้บ่
ได้อยู่
นี่
นี่เห็ดถ่านจ้ะ
เห็ดถ่านก็เห็นแล้วเด้อครับบานมื้อนี้ อีกดอกหนึ่ง
หลายดอกอยู่จ้ะ
ฟ้าครึ้มมาแฮงแล้วเด้อนี่บาน นี่เป็นเห็ดถ่านน้อยอยู่นะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็นิยมบริโภคกันครับ บ่มีพิษมีภัยหยังครับ เห็ดถ่านน้อยนี่ ทางนี้บาน
เห็ดกอใหญ่จ้ะ
ทางนี้น้องหนึ่งบาน
ผึ้งขาลายจ้ะ
อ้าว หุ่มงัวๆ ยังอยู่ข้างโพนน้องหนึ่ง
โอ้ย เห็ดเลยดิเอ้ย เป็นแถวเลย
เห็ดหยังนั่น
หลังแร่
ดอกสีมันมูนบัดหนึ่งเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ พุ่น เลี้ยงขึ้นไปเลย หอดเทิงมา
พุ่นนะครับ
เก็บส่วนตัวเนาะ บาดนี้เนาะ
มันพอเห็ดปวกอีกที่อยู่เทิงโพน
อุ้ย เห็ดปวกคือสิเบิดหวังเลย
สำหรับมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ นี่เด้
มื้อนี้คือกันละน้องหนึ่ง บัดคาสิเมือนี่
บัดหาอยู่ทางออกบ่
แม่น นี่เป็นหน้าแหล่ใหญ่นะครับ บอกอีกเทื่อนึงเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ออกกะหลายคักครับ แต่ว่าฮอยเขี่ยนั่นมุ่นเบิดเนาะน้องหนึ่ง
แม่น ถ้ามาทันพี่น้องเพิ่นก็ได้หลายอยู่เนาะ
แม่น แต่ว่ามื้อนี้ขึ้นทางโนนทองก่อนครับ เกี่ยวลงมาอีกก็กลายเป็นสายเป็นสวยแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ เป็นสวยเลย พุ่นเลยวิน จังเอาทางใน
ครับ นี่พี่น้องเพิ่นว่าคือบ่จ่งน้องหนึ่งซ้ำนี่เพิ่นว่า
โอ้ย ส่ำนี่พอดีอยู่จ้า จ่งบ่ได้ มื้ออื่นก็บ่มีเด้อจ้ะนี่
<laughs> เพราะว่าคนมาเก็บก็หลายเนาะน้องหนึ่งเนาะ
หลายพี่น้องหลายอยู่จ้ะ หลายแฮง แต่ว่าน้องหนึ่งก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ก็ต้องเข้าใจนำครับ วิธีคนหาเห็ดนี่
แม่นจ้ะ
บ่คือเห็ดฟาร์มเจ้าของครับ เลือกบ่ได้ ซ้ำหนึ่งเขาก็เอาเลย
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ อีก จ่งนี่เหลือแต่ฮอยครับ บอกง่ายๆ เลยนะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าคันน้อยแฮงอีหลีก็จ่งอยู่เนาะ
จ้า
พี่ มาทางพี่น้องหนึ่งอวยมาพี่
จ้า
ใจโพนทางพี่พี่ โอ้ย เสียวอยู่พี่นะครับ เป็นสอนๆ เลย
ใช่เลย
อยู่ครับ อยู่แคบเนี่ยจังหน่อยครับ
อยู่ครับ อยู่แคบแล้วก็อยู่ขึ้นโพนขึ้นไปเลยน้อยพี่ นี่ก็แม่นได้นี่ ใบตองคุณอยู่นี่
เออ
โอ้ ใหญ่ เอาตัวพี่ โอ้ย
โดยเฉพาะซ้ำตูมเห็ดกอใหญ่นี่ โอ้ย หวานจ่วยเลยวันหนึ่ง
จ้า
กรอบๆ ครับ มาเลยอีกครับ
เอา ค่ะ เกลือมัน เอา
ย้ายมาอีกดอกนึง
เห็นสามจ้ะ
งานงอออกมานี่แล้วนะครับบ้าน มองนี้ก็คือไม้สำนักสงฆ์น้องจองของไห้นะครับงูมันจะน้องแปลก สุดเถื่อเข้ามาก็จะมีกุฏิอยู่นี่แล้วนะครับ นี่คือเป็นวัดป่านะครับ จอดรถไว้นี่แล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็มาหลายเลยครับรถกระบะจอดเสียอยู่มอเตอร์ไซค์อยู่พุ่นเนาะ เห็นนางเสียอยู่พุ่นนะครับ ไปครับออกไปพุ่นละไปเบิ่งผลงานโดยรวมกันอีกทีหนึ่งอยู่ทางออกพุ่นนะครับ นี่แหล้วนะครับทางลงมาบางหันขี่ลงมาทางนี้นะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นไปทางป่าน้องแปลกนะครับทางสะพานดิงดองนะครับเลี้ยวขวาไปนี้ นี่นะครับเป็นป่าเห็ดเบิดละครับความห้องไปหอดน้ำหมองนางน้ำมันนี้นะครับนี่ ป่าเห็ดเบิดละครับน้ำมันนี้ ก็แล้วแต่ช่วงแต่ฤดูกาลนะครับสิมีเห็ดหยังแน่นะครับ เป็นป่ากอป่าทั่วไปนะครับเป็นกกผอกกกอกกดูทั่วไปนะครับส่วนมากก็จะเป็นป่ากอหลายๆกว่านะครับ คือชื่อวัดชื่อสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้ป่ากอเพิ่นว่านะครับ แต่ว่ามีเห็ดหลากหลายชนิดหย่อนกกกอหลายนะครับ ไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยครับบัน มื้อนี้นะครับ นี่แล้วนะครับ หนึ่งมานั่งถ่ายพี่นี้นะครับทางกลับบ้านก็อยู่ ขวามือนะครับถ้าตรงไปนี่ก็ไปสอดทางป่าน้องแปลกคือเก่านะครับทางสะพานดิงดองพุ่นแล้วเนาะ เป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
สิว่าจังไดวินสิว่าจังสีเลย
<laughs> ยกนิ้วเลยว่าน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ เฮ็ดปวกเฮานี่ก็3ชนิดพุ่นเด้อมื้อนี้
นี่นะครับตานี่
อุ้ยโหดโผแฮงเด้อจ้ะตานี่
เป็นเห็ดปวก3ชนิดนะครับเข้ามาที่แรกนั่นนี่ครับเห็ดปวกใหญ่
เป็นปวกขาวปวกโพนหน่อยวินเนาะ
แม่นปวกขาวใหญ่
แล้วก็เป็นปวกตาบก่อนไอ้วินจะเป็นเห็ดปวกฟานเฮ้ยเห็ดปวกฟานก่อนเนาะ
นี่ครับ แม่นดอกเห็ดปวกตาบนะครับนี่ แล้วก็ปวกฟ้านหรือว่าปวกแดงเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
บางหม่องเกินเห็ดปวกไฟนะครับ
ทางใต้ก็จะเป็นเห็ดลังเหลน้ำเนเห็ดกอน้ำเนเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นนะครับเพราะว่าแต่ว่าขากแห้งเนาะน้องหนึ่งพุ่นนะ
แม่นจ้ะแต่ละจูมโอ้โผดแห้งเลยจ้ะ
เป็นโลกล้วยได้มื้อนี้เนาะสำหรับเห็ดปวก3ชนิดนี้เนาะ
แต่ปวกตาบนึงว่าแปะอยู่ดอกเกือบครึ่งโล
นี่นะครับเนาะบานนี้ตานี่ครับ
ตานี่ก็จะเป็นเห็ดหนาเหลเห็ดผึ่งเห็ดกอเนาะ
แม่นครับพุ่นนะ
งามๆเลยจ้ะสองตาเนาะมื้อนี้เนาะ
ดอกเห็ด สุดยอดเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
เป็นเห็ดปวกดอกใหญ่นำเนาะครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับแอมมินก็พาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดเนาะจ้ะมื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องปีนเขาเนาะจ้ะน้องพาพี่น้องลงมาป่าลังถือว่าสุดยอดความหมานเลยจ้ะพี่น้องได้เห็ดปวก3ชนิดเนาะจ้ะเห็ดแดงกอเห็ดหน้าแหล่เห็ดผึ่งจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดหม่องใดไม้ใดพี่น้องสิได้ฮู้ชนิดเห็ดที่เก็บแล้วก็สิได้ฮู้ไม้ที่เขาหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับผมสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับ ผมก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคม 2567 นี่นะครับ ผมก็ผ่านไปได้ดีแถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับ ผมเห็ดปวกเห็ดทั่วไปคือน้องหนึ่งบอกนะครับ โดยเฉพาะเห็ดปวกตาบพุ่นนะครับแนมไปน้องหนึ่งถือดอกบักใหญ่หนึ่งพุ่นนะครับ <laughs> เห็ดปวกตาบเห็ดโคนยักษ์ เห็ดหลากหลายชนิดอยู่นะครับมื้อนี้ ก่อนจากกันนี้นะครับ ผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากผู้ใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบช้าคอมเมนต์บ่ทันใจนะครับ ผมกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำนะครับ ผมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับผม